ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยการบ้านที่ให้ไว้นะครับ อ่ะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนนะครับ ก็เราทราบว่าค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ในการวัดเนี่ย สมมติว่าเรามีพจน์ A นะครับ ก็เท่ากับ A ใหญ่บวกลบ เดลต้า A เนาะ ไอ้ค่า A ตัวนี้จะเป็นค่าที่เราวัดได้นะครับ ก็เป็นค่าที่วัดได้นะครับ แล้วเราบันทึกลงมานะครับ แล้วค่าที่สองนะก็คือค่าความคลาดเคลื่อน หรืออาจจะเรียกว่าค่าความไม่แน่นอนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ เรียกได้สองค่า ทีนี้ใน ในการใช้ค่านี้นะครับ สมมุติว่าเรามีตัวเลขอย่างเช่น A นะครับ เท่ากับ เอา เอาโจทย์เลยแล้วกันนะ สี่จุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร เห็นไหมครับ ก็ B เท่ากับ สองจุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร ให้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในการหาค่าต่างๆนะครับ ซึ่งการบ้านก็คือให้หาค่าอะไรครับ การหาร อ่ะ โทษทีการลบและการหารนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะหาค่าได้นะครับ โดยหลักการก็คือเราก็ต้องไปจำนะครับว่าสูตรว่าการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยมีสูตรเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนเรานะฮะ ถ้าเป็นการบวกนะครับ การบวกก็คือจะได้ว่า A บวก B นะครับ จะเท่ากับนะครับ ก็คือ A ใหญ่บวกกับ B ใหญ่ใช่ไหมครับ พจน์นี้จะเป็นพจน์ของค่าที่วัดได้นะครับ บวกลบพจน์ที่สองก็คือพจน์ของค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็จะเป็น delta A บวกกับ delta B นะครับ เห็นไหมครับ ทำนองเดียวกันการลบ A ลบ B เท่ากับอะไรครับ A ลบ B นะครับ บวกลบ delta A บวกกับ delta B นะครับ ต่อไปการคูณและการหาร เอาการคูณก่อนนะครับ การคูณก็คือ a คูณ b อันนี้ครูใช้เป็น จุดนะฮะ เท่ากับอะไรครับ a คูณ b เห็นไหมครับ บวกลบนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะยาวหน่อย นะก็จะกลายเป็น ไม่พอนะครับ เขียนพื้นที่ a คูณ b นะครับบวกลบ นะในวงเล็บนะครับก็จะเป็น เดลต้า A หารด้วย A นะครับ คูณกับ หนึ่งร้อย บวกกับ เดลต้า B หารด้วย B คูณกับ หนึ่งร้อย ทั้งหมด เปอร์เซ็นต์นะครับ นะในวงเล็บเปอร์เซ็นต์ ทำนองโดยการการหาร ก็จะได้ว่า นะ การหารก็จะเป็น A หารด้วย B เท่ากับ A ใหญ่หารด้วย B ใหญ่ บวกลบ เดลต้า A หารด้วย A คูณหนึ่งร้อย บวกกับ เดลต้า B หารด้วย B คูณกับ หนึ่งร้อยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ จากตรงนี้เราจะเห็นว่า ถ้าโจทย์ให้ให้เรา หาแค่ค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะยกพจน์นี้มาได้เลยเห็นไหมครับเห็นว่าอันนี้การบวกการลบใช่ไหมครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ทำนองในการการคูณและการหารถ้าโจทย์ให้หาแค่ ค่าความคลาดเคลื่อนนักเรียนก็สามารถที่จะ เอาพจน์นี้มาได้เลยนะครับก็คือเห็นว่ามันก็เหมือนกันนะครับ การ อันนี้ก็เป็นการคูณนะครับ นี่จะเป็นการคูณ นี่ก็จะเป็นการหาร นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับเรามาดูโจทย์ การบ้านที่ที่เราให้ทำนะครับก็คือการ ลบและการหารอ่ะมาดูการลบก่อน การลบ ก็จะได้ว่า a ลบ b เท่ากับ a ลบ b บวกลบ a ลบ b บวกลบ เดลต้า a บวกกับ เดลต้า b นะครับ ฉะนั้นเราก็ไปดูซิว่า a คืออะไร b คืออะไรนะ นะ อันนี้คือ A นะครับ นะ A คือ สี่จุดศูนย์ อ่านักเรียนก็ใส่ สี่จุดศูนย์ ลบ B B คือตัวนี้ สองจุดศูนย์ นะครับ บวกลบ Delta A Delta A คือตัวนี้ ศูนย์จุดสอง นะครับ ต่อไป Delta B ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคนะครับ ก็จะได้ว่า A ลบ B เท่ากับ สี่ลบสอง ได้สองนะครับ ก็เป็น สองจุดศูนย์ บวกลบ นะครับ ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสาม อ่า แล้วก็ใส่หน่วยให้เขานะครับ ก็เป็นเซนติเมตร อ่ะ เสร็จแล้วการ ลบนะครับ ต่อไปเรามาดู การหารกันบ้าง นะ การบ้านข้อที่สองก็คือการหาร A หาร B เท่ากับ A หาร B บวกลบ Delta A หารด้วย A คูณหนึ่งร้อย บวกกับ Delta B หาร B คูณหนึ่งร้อย ทั้งหมด เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูกันสิว่า A คืออะไร B คืออะไรนะครับ อ่ะ มาดู A ครับ A คือเท่าไหร่เอ่ย สี่นะครับ ก็เป็น สี่ A คือ สี่จุดศูนย์ B คือเท่าไหร่ครับ สองจุดศูนย์ โอเคนะครับ บวกลบ อ่ะ เปอร์เซ็นต์กัน ก็จะเป็น Delta A ก็คือ ศูนย์จุดสอง หาร A A ของเราก็คือ สี่ คูณหนึ่งร้อย บวกกับ Delta B Delta B คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หารด้วย b b ก็คือสองนะครับตรงนี้สองคูณกับหนึ่งร้อยทั้งหมดเปอร์เซ็นต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำทีละพจน์นะฮะ จะได้ว่า a หารด้วย b จะเท่ากับ สี่ หารด้วยสองก็เท่ากับ สองจุดศูนย์ บวกลบอ่ะมาดูพจน์ในวงเล็บใหญ่บ้างนะครับ ศูนย์จุดสอง คูณหนึ่งร้อยได้ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ยี่สิบ หารด้วยสี่ก็เท่ากับห้า ศูนย์จุดหนึ่ง คูณหนึ่งร้อยก็เท่ากับ สิบ สิบ หารสองก็ได้ ห้า วงเล็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะได้เท่ากับ สองจุดศูนย์ บวกลบ ห้าบวกห้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะได้คำตอบแล้วนะครับทีนี้มีนักเรียนถามมานะครับว่าอาจารย์ครับถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์นะฮะให้เป็นเป็นค่าความคลาดเคลื่อนที่เป็นตัวเลขธรรมดาเนี่ยทำอย่างไรนะครับอ่าเราก็สามารถที่จะแปลงแปลงได้นะครับ ก็จะได้ว่าหลักการก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจำนวนเต็มของเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าไหร่ครับ ก็คือสอง แต่ว่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นของเราคือเท่าไหร่ คือสิบ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจะได้เท่ากับอะไรครับ สองจุดศูนย์ คูณกับ สิบ นะครับ หารด้วยอะไรครับ หนึ่งร้อย ทั้งหมดนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะหารเป็นเหลือ สิบ สิบ หารก็เป็น ศูนย์จุดสอง นะ เพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือ ศูนย์จุดสอง นั่นเองค่าที่ได้ ดังนั้นการที่เราจะตอบนะแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าโจทย์ต้องการให้เราตอบในรูปแบบไหน ถ้าโจทย์ต้องการทราบเป็นเปอร์เซ็นต์ นักเรียนก็ตอบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะฮะก็คือตอบเป็นตัวนี้ แต่ถ้าเขาต้องการทราบเป็นตัวเลขของความคลาดเคลื่อนเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์นะครับให้เป็นตัวเลขก็จะได้เป็นตัวนี้ ดังนั้นเราก็จะตอบในรูปนี้ก็จะกลายเป็น A หาร B เนี่ยจะเท่ากับ สองจุดศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตรอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านที่นักเรียนได้ทำมาส่งแล้วนะครับ ก็หวังว่าเราก็จะได้เช็คคำตอบกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับ